ตอนนี้ถึงหอแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็น่าจะจัดสองของสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์เพราะว่าเหมือนแบบมันจะหมดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปแกะอัลบั้มที่รอมานานมากเพราะว่าส่งผิดที่นะคะ ก็นี้เราก็จะมาแกะอัลบั้มจาก Shopee กันนะคะ กล่องใหญ่มากทุกคนคือเราสั่งแค่อัลบั้มเดียว ก่อนอื่นต้องเคาะก่อน เคาะเรียกท่าน ใช้การ์ดเต็มเหมือนเดิม ใจยอนใจยอนใจยอนการ์ดพิเศษใจยอนการ์ดอัลบั้มใจยอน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 เจโน่เจโน่เจโน่ลูกเขยคนโปรดใจยอนใจยอนเจโน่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  คือแบบ เราไม่รู้จะ มันจะเห็นการ์ดเลยตัวทุกคนแบบเปิดเข้ามา เราสั่งแค่บั้มเดียวนะทุกคน บั้มเดียวแต่แบบกล่องใหญ่มาก โอ๊ย คนถ้าเสียงดังอะไรไงก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าที่หอเสียงดังมาก ไปแล้วนะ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  ไปแล้วนะ ดูแลทุกคน ต้องเอา yearbook เต็มมาเรียก สิจริง ขออีกสักรอบเพื่อความมั่นใจ เจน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 ใครก็ได้โดยเทนเจนใครก็ได้เจนแต่ว่าใจยอนก็ดีแต่ว่าโดยยอนก็ได้นะแต่ว่าใจยอนก็ดีใจยอนใจยอน ทุกคนเป็นกล่องซ้อนกล่องอะ คือแบบ เสียดายตังค์ไหมเสียดายค่าส่งไหมทางนี้ คือปกติมันให้โป๊ได้เหรอทุกคนไม่รู้เลย นึกว่าได้แค่บ้างเนาะ โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันลำบากงี้ เซฮยอนเซฮยอน ร้องเพลงเด้อ ร้อนมาก อยู่ด้านนอก อุ๊ย มีโป๊ด้วย มีรอยตำหนิโป๊คงไม่เปิดโป๊ให้ดูนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะว่ามันมันจะลำบากเอาเด้อ แค่นี้ก็ลำบากไม่ไหวแล้ว มาแกะบ้างเลยค่ะ ก็คือจะเรียกจะเรียกทุกขั้นตอนนี้แหละทุกคนแบบเจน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 รู้สึกรู้สึกว่าเจโน่เจโน่ไม่ใช่เจโน่ไม่ใช่เจโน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 ่ โอเคคือว่าการ์ดคงพังก่อน การ์ดคงพังก่อนที่แจยอนจะออกมา คิดว่าแจยอนจะมาไหมทุกคน ทุกคนตื่นเต้นอะ แต่ดูยองมาแน่เลยว่ะเชื่อไหม เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวจะลุ้นการ์ดนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม อุ้ยได้พี่จอนนี่ ได้พี่จอนนี่เลยทุกคน Oh my god อุ้ยบับเบิ้ลเอาไปใช้ต่อได้ ได้พี่จอนนี่ สติกเกอร์ หล่อฮะ หล่อสุดๆหนุ่มชิคาโก การ์ดพิเศษได้พี่จานี่ ต่อไปกะบัม โอ้ยขอร้องเหอะแจฮยอนมาเหอะ คือแบบใครใช้ให้การ์ดแพง มาได้ไหมมาเหอะมาเหอะ แจฮยอนแจฮยอนใครเป็นลูกเขยคุณโปรดแจฮยอน แจฮยอน พอเหอะเต็นน่าจะไม่ให้มาพวกเนี้ย เอาเลยทุกคน มาเหอะ โอ๊ยโดนบ้อมปะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยทุกคนตื่นเต้นอ่ะ คือตอนนี้ทุกคนก็คงแบบเปิดไปค่อนประเทศแล้วเราเพิ่งจะได้เปิดอ่ะ เอาอีกรอบ แจฮยอนมาแน่แจฮยอนแจฮยอนแจฮยอนลูกเขยบวชลูกเขยบวชเอ่อ พระมหาเต็นมูเตลู เอานะ เหงื่อแตกแล้วทุกคนเออ แจฮยอน จะมาไหมทุกคนว่าจะมาไหม ไม่ได้หวังมากขนาดนั้นแต่ก็หวัง ไม่ได้หวังเลยเว้ยเสียงหายอะไม่ได้หวังจะเสียงหายอะ แจฮยอน มันคงไม่มาหน้าแรกหรอกใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยอาจารย์เฮ้ย เอานี่ออกมาก่อน อันนี้เป็น thanks to แล้วก็อีกหน้าหนึ่งน่าจะเป็นโปสเตอร์ เราจะกางยังไงดี หล่อมาก แจฮยอนเสื้อ เสื้อเสื้ออะไรล่ะชุดนี้หล่อมาก เอาเลยป่ะทุกคน เอาแค่โปสการ์ดก็แล้วกัน แจฮยอนแจฮยอนแจฮยอนหนึ่งสองสามอุ้ยจองอูใช่จองอู จำได้เพราะว่าไปดูรีวิวมาเยอะมากจองอูเฮ้ยสติกเกอร์ใคร เหมือนเหมือนจะเป็นพี่แทอิวป่ะเมื่อกี้ เฮ้ยได้พี่ยูตะ ยูตะเนี่ยจองอูยูตะ หมดยัง คนเรายังไม่พร้อมเลยอ่ะ มันไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเฮ้ยแน่ชัน นี่ชัน หมดแล้วใช่ปะ หมดแล้ว ก็ภายในอัลบั้มนะคะเรามาดูด้านในบ้างดีกว่า ก็รอมาสองอาทิตย์เพราะว่าส่งที่อยู่ผิดตอนนั้นยังอยู่บ้านไม่ได้อยู่หอ อุ้ยถ้าปกนี้สวยอะทำไมไม่เอาปกนี้ขึ้นวะอันนี้อุบาทมากเลยทุกคนอุ้ยพูดได้ปะพูดไม่ได้แต่พูดไปละเออนั่นแหละทุกคน อันนี้การ์ดพิเศษได้จอห์นนี่นะคะ แล้วก็ การ์ดบั้มได้แฮชาน ได้หมูเฮช สติกเกอร์ได้เป็นพี่ยูตะแล้วก็ โปสการ์ดได้เป็นของจองอูใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอะนะ ก็เมนไม่มาสักคนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าจะไปเดี๋ยวเราก็จะซื้อเพิ่มอีก จะเปิดจนกว่าจะได้แจยอน อุ๊ยไม่เอาไม่เอา ก็วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย เอา